สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังการแบ่งปันเรมาเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ชื่อ กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า คลิปนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบ นะครับ คลิปนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก ก็เป็น เรื่องราวที่พระเจ้าเข้ามากอบกู้ ฟื้นฟูอิสอัค ลูกชายของอับราฮัมนะครับ ในการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานพระเจ้าก็มีพระคุณให้การปกป้องคุ้มครองอิสอัคและครอบครัวของเขาโดยคำสั่งของกษัตริย์อาบีเมเลกว่า ถ้าผู้ใดแตะต้องชายคนนี้หรือภรรยาของเขาจะต้องถูกประหารชีวิต พี่น้องที่รักวันนี้เราก็มาต่อในข้อ สิบสองถึงสิบสาม ที่กล่าวว่า อิสอัคหว่านพืชในแผ่นดินนั้น และในปีเดียวกันนั้นก็ได้ผลร้อยเท่า เพราะพระยาเวห์ทรงอวยพรท่าน แล้วท่านก็จำเริญขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนมั่งคั่งใหญ่โต โอ้ my god พี่น้องที่รักครับ คุณรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ ดินแดนทั่วคานาอัน รวมไปถึงเมืองเกลาที่เขาอาศัยอยู่ด้วยกำลังได้รับภัยแล้งกันดารอาหารอยู่เลยนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น จนอิสอัคก็เกือบจะตัดสินใจเดินทางไปที่อียิปต์แล้ว แต่พระเจ้าก็มาห้ามไว้และให้เขาอาศัยอยู่ในเมืองเกลาต่อไป อิสอัคก็เชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ปักหลักอยู่ที่เกลาทั้งๆที่มองไปทางไหน มันก็เหมือนทะเลทรายที่แห้งแล้งนะครับ แต่ทว่าพระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวว่าในปีเดียวกันนั้นเอง ขณะที่คนอื่นๆกำลังอดอยากกันดารอาหาร แต่อิสอัคได้ผลผลิตถึงร้อยเท่า ร้อยเท่าเลยนะครับพี่น้องไม่ใช่แค่สิบเท่า นี่เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่สวนกระแสสุดๆเลยนะครับ มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าพระยาเวห์ทรงอวยพรอิสอัคไม่ใช่เพราะความสามารถของเขาเองเลยนะครับ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรครับ นี่ก็สะท้อนถึงการกอบกู้ฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้าไงล่ะครับ พระเจ้าตอบสนองต่อความเชื่อฟังของอิสอัคที่เขายอมปักหลักอยู่ในเกลา ด้วยการประทานความอุดมสมบูรณ์ให้เหนือกว่าความพยายามของมนุษย์ การจำเริญขึ้นนี้มันไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งร่ำรวย แต่มันคือการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนท่านกลายเป็นคนมั่งคั่งใหญ่โต แล้วในข้อ สิบสี่ กล่าวว่า ท่านมีฝูงแกะและฝูงวัว มีคนรับใช้เป็นอันมาก จนชาวฟิลิสเตียอิจฉาท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลของการยอมเชื่อฟังทำตามที่พระเจ้าบอกนะครับ อิสอัคสะสมทรัพย์สินและความมั่งคั่งเพิ่มพูนมากขึ้นในระดับเดียวกับอับราฮัมบิดาของเขาเลย ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่า เกิดภัยแล้งหรือเกิดภัยพิบัติแบบน้ำท่วมหาดใหญ่ สายตาคนมองไปทางไหนก็เงียบไปหมด ไม่มีงาน ไม่มีลูกค้า ไม่มีรายได้ เงินไม่เข้าเลย เศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่กันไปทั่วประเทศ แล้วจู่ๆพระเจ้าบอกให้คุณปักหลักอยู่ที่เดิม ห้ามย้ายไปที่อื่น คุณจะเชื่อฟังทำตามง่ายๆไหมครับ มันก็คงจะมีความขัดแย้งในใจมากๆ เพราะว่ามันสวนทางกับสิ่งที่ตามองเห็นราวฟ้ากับเหว แต่คุณอิสอัคเขายอมเชื่อฟังทำตาม ซึ่งเกิดจากอะไรครับ มันก็เกิดจากการมีความไว้วางใจพระเจ้าไงล่ะครับ ถ้าไม่ไว้วางใจก็จะไม่เชื่อฟังง่ายๆ จริงไหมครับพี่น้อง จากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ปรากฏว่าการได้รับพระพรที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนแบบนี้ มันก็ไปสร้างความอิจฉาริษยาจากเพื่อนบ้านชาวฟิลิสเตียรอบๆตัวนั่นแหละครับ ความอิจฉาริษยานี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อพระพรของพระเจ้าท่วมท้นอยู่เหนือชีวิตคุณ และ ในทางกลับกันคุณเคยอิจฉาริษยาเพื่อนๆที่เจริญรุ่งเรืองมากกว่าคุณบ้างไหมครับ ในฝั่งของอิสอัคตอนนี้เขากำลังโดนแบบนั้นอยู่นะครับ ในข้อ สิบห้าถึงสิบหก กล่าวว่า บ่อน้ำทั้งหมดซึ่งคนใช้ของบิดาของท่านได้เคยขุดไว้ในสมัยอับราฮัม ชาวฟิลิสเตียก็ได้อุดถมเสียเอาดินกลบไว้หมด เห็นไหมครับพี่น้อง ชาวฟิลิสเตียขี้อิจฉาก็หาวิธีกลั่นแกล้งอิสอัคด้วยการถมบ่อน้ำด้วยดินจนเต็มบ่อ ซึ่งบ่อน้ำมันเป็นแหล่งน้ำที่เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อของเขาอับราฮัมเคยขุดไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทุบหม้อข้าวกันเลยล่ะครับ เป็นการทำลายแหล่งของความมั่นคงและมรดกจากบิดาของอิสอัค คือยุคสมัยนั้นใครมีบ่อน้ำก็เปรียบเสมือนมีขุมทรัพย์เลยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นในข้อ สิบหก อาบีเมเลกจึงบอกอิสอัคว่า ท่านจงไปจากเราเสีย เพราะท่านมีกำลังมากกว่าเรามากแล้ว มาถึงตอนนี้กษัตริย์อาบีเมเลกก็ยอมรับว่าอิสอัคมีกำลังมากกว่าเขาแล้วนะครับ มันหมายถึงว่าอิสอัคก็มีทรัพย์สินเงินทองข้าทาสบริวารมากกว่ากษัตริย์แล้วนะครับ ดังนั้นอาบีเมเลกจึงสั่งขับไล่อิสอัคออกไปจากเมืองเกลา เพราะอะไรครับ ก็เพราะเขากลัวว่าชาวยิวคนนี้เดี๋ยวจะมาครอบครองอาณาจักรแทนเขาไงล่ะครับ มันไม่ใช่เพราะว่าอิสอัคทำความผิดอะไรเลยนะครับ แต่ก็โดนเฉดหัวไล่ออกไปจากเมืองเกลา ในข้อ สิบเจ็ด กล่าวว่าอิสอัคจึงออกจากที่นั่นไปตั้งค่ายอยู่ที่ลำห้วยเกลาและอาศัยอยู่ที่นั่น พี่น้องที่รักครับ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไร ตรงนี้ก็สะท้อนถึงการสูญเสียไงล่ะครับ เขาจะต้องละทิ้งดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผลเป็นร้อยเท่านั้นออกไปอาศัยที่อื่น ชีวิตเขาก็ตกต่ำลงไปอีกแล้วนะครับ ในข้อสิบแปดกล่าวว่า อิสอัคก็ขุดบ่อน้ำทั้งหลายขึ้นมาใหม่ ซึ่งคนใช้ของอับราฮัมบิดาของท่านได้เคยขุดไว้สมัยบิดา แต่ชาวฟิลิสเตียก็มาอุดมาถมเสียหลังจากที่อับรามเสียชีวิตแล้ว และท่านตั้งชื่อบ่อเหล่านั้นตามชื่อเดิมที่บิดาของท่านตั้งไว้ ตรงนี้แสดงว่าอะไรครับ มันก็แสดงว่าอิสอัคไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ แต่เขาขุดบ่อน้ำเดิมที่คนใช้ของอับราฮัมบิดาของเขาเคยขุดไว้ แล้วโดนชาวฟิลิสเตียอุดไป การทำเช่นนี้ก็เป็นการกอบกู้มรดกและพระสัญญาของบิดาขึ้นมาใหม่นะครับ ในข้อ ยี่สิบ คนเลี้ยงสัตว์ชาวฟิลิสเตียของเมืองเกลาก็มาทะเลาะกับคนเลี้ยงสัตว์ชาวยิวของอิสอัคโดยอ้างว่าน้ำนั้นเป็นของเรา เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มันก็มีปัญหาขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับ กำลังจะไปได้สวย ก็โดนคนมาแย่งชิงบ่อน้ำไปซะอีก และในข้อ ยี่สิบสอง กล่าวว่า อิสอัคก็ย้ายไปขุดบ่ออื่นอีก และไม่มีใครโต้แย้งบ่อนี้ ท่านจึงเรียกชื่อบ่อว่าเลโหโบท แล้วกล่าวว่า เพราะบัดนี้พระยาเวห์ทรงโปรดให้มีที่กว้างขวางแก่เราแล้ว และเราจะจำเริญในแผ่นดินนั้น สรุปก็คือ อิสอัคจะต้องย้ายที่ไปขุดบ่อน้ำใหม่ไปเรื่อยๆถึง สามสี่ ครั้งเลยนะครับ แต่ละครั้งกำลังจะไปได้สวยก็โดนคนอิจฉาบ้าง โดนกลั่นแกล้งบ้าง โดนคนแย่งชิงบ้าง สุดท้ายก็มาจบที่บ่อที่สี่ คือเลโหโบทในดินแดน เนเกต ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระวิญญาณต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมปิ๊งแวบและลึกได้ถึงยากอบบทที่หนึ่งข้อสองถึงสี่ที่กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายเมื่อพวกท่านประสบกับการทดลองในรูปแบบต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นจะทำให้เกิดความอดทน และจงให้ความอดทนนั้นทำกิจของมันอย่างสมบูรณ์เพื่อพวกท่านจะได้เป็นผู้ที่สมบูรณ์และครบถ้วนไม่ขาดสิ่งใดเลย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า บ่อน้ำเสเอตและบ่อสิทนา คือการทดลองในรูปแบบต่างๆที่พระเจ้าใช้เพื่อสร้างความอดทน ให้แก่อิสอัค การที่อิสอัคยอมถอยและไม่ตอบโต้ไม่ขัดแย้ง จนได้พบบ่อเลโหโบท มันก็คือการบรรลุถึงความสมบูรณ์และครบถ้วนสันติสุขในพระเจ้านะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ชีวิตของอิสอัคที่ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวพระเจ้าก็อวยพรแต่เดี๋ยวก็ตกต่ำย่ำแย่เพราะถูกข่มเหง ก็ไม่ได้มีชีวิตราบเรียบเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นคริสเตียนเราก็อย่าโลกสวยเกินไปนะครับ เราอาจจะมีชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงได้เช่นกันเพราะบุคคลในพระคัมภีร์ก็มีหลายคนที่ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเหมือนอิสอัคเหมือนยาโคบโยเซฟดาวิด แต่คุณจะต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าการมีชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงนี้ มันก็เป็นเพียงเรื่องทางกายภาพภายนอกนะครับ แต่ในมิติฝ่ายวิญญาณภายในที่ตามองไม่เห็นนั้น กลายเป็นจิตวิญญาณที่จำเริญขึ้นในความสัมพันธ์และไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆแทนนะครับ เพราะอะไรครับ ให้เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับอิสอัค ในขณะที่เขามีชีวิตทางกายภาพที่ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็จน เพราะโดนกลั่นแกล้งข่มเหง เรา ก็อย่ามองแค่ทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่ให้มองลึกเข้าไปในจิตใจและจิตวิญญาณของอิสอัคว่าพระเจ้าได้ปั้นแต่งหล่อหลอมเขาอะไรบ้างนะครับ ประการแรกคือพระเจ้าได้สร้างผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขึ้นในตัวเขานะครับ ที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือผลของความอดกลั้นใจ หรือก็คือความอดทนไงล่ะครับ คุณจะเห็นว่าอิสอัคไม่ได้โต้ตอบชาวฟิลิเตียที่มาถมบ่อน้ำเขาหรือมาแย่งชิงบ่อน้ำเขาเลย ทั้งๆที่เขาก็มีกองกำลังมาก เท่าๆกษัตริย์อาบีเมเลกเลยนะครับ แต่เขากลับเป็นฝ่ายยอมถอยและย้ายไปขุดบ่อใหม่ในที่อื่น นี่ก็คือความอดทนอดกลั้นใจที่พระเจ้าต้องการสร้างขึ้นในจิตวิญญาณของเขาไงล่ะครับ ประการที่สองก็คือพระเจ้าได้สร้างผลของสันติสุขขึ้นในใจเขานะครับ เขาก็ไม่ได้เครียดกระวนกระวายหวาดกลัววิตกกังวลอะไร บ่อน้ำถูกถมไปแล้วจะเอาตัวรอดได้อย่างไร แต่เขาก็ยังมีสันติสุขอยู่ได้เพราะอะไรครับ ก็เพราะเขามีความไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระเจ้าที่เติบโตขึ้นไงล่ะครับ เขาวางใจว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะให้เขาได้บ่อน้ำใหม่ๆแทนบ่อเก่าที่ดีกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือเขาวางใจว่าถ้าประตูโอกาสหนึ่งปิดลงเดี๋ยวพระเจ้าก็จะเปิดประตูโอกาสใหม่ให้อีกไงล่ะครับ ซึ่งการมี mindset แบบนี้มันจึงทำให้เขาเกิดผลในด้านสันติสุขในวิญญาณจิตเสมอนะครับไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม ประการที่สาม คือเมื่อเขาขุดบ่อสุดท้ายคือบ่อที่สี่ที่ชื่อเลโหโบสถ์แล้วเขาก็มั่งคั่ง คราวนี้ก็ไม่มีใครมารบกวนข่มเหงอีกแล้วนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ในข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กล่าวว่าเขาก็ย้าย อีกแล้วนะครับย้ายไปอยู่ที่เบเออร์เชบา โดยไม่ได้สนใจความมั่งคั่งทางกายภาพที่บ่อเลโหโบสถ์อีกต่อไปเลย เขา ย้ายไปที่เบเออร์เชบาเพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้าปรากฏแก่เขาที่นั่นพร้อมได้ตอกย้ำพระสัญญาเดิมกับเขาอีกครั้งที่นั่น จนเขาได้สร้างแท่นบูชานมัสการพระองค์และตั้งเต็นท์ที่นั่น เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้สะท้อนถึงอะไร ตรงนี้ก็สะท้อนถึงจิตวิญญาณของอิสอัคในที่สุดก็ได้มาถึงจุดที่เขาได้เห็นความสำคัญของการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้าที่สุดแล้วนะครับเขาเห็นว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นมันมีความสำคัญมากยิ่งกว่าความมั่งคั่งทางกายภาพที่เขาได้รับจากบ่อเลโหโบสถ์นะครับ ตรงนี้มันก็แสดงถึงการที่เขาไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของความมั่งคั่งร่ำรวยทางกายภาพอีกแล้ว เพราะเห็นว่าการได้มีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้านั้นมีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดแทนนะครับ พี่น้องที่รักครับทั้งสามประการนี้ก็สะท้อนถึงผลของการเติบโตฝ่ายวิญญาณของอิสอัคจากภายในนะครับ พระเจ้ายอมอนุญาตให้เขาจะต้องมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงหลายครั้ง ก็เพื่อจะสร้างผลเหล่านี้ขึ้นภายในจิตใจและจิตวิญญาณของเขา เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญที่สุด มันไม่ใช่เรื่องความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่มันคือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าอย่าง ที่พระองค์อยากจะให้พวกเราคริสเตียนได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจตรงนี้ต่างหากละครับ เพราะว่ามันจะติดตัวพวกเราไปจนถึงในสวรรค์ไงล่ะครับ ถึงตรงนี้ผมก็นึกย้อนไปในอดีตของการเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ กว่าปีของผม ผมก็พบว่าชีวิตของผมมันก็คล้ายๆกับอิสอัคนะครับ มีบางช่วงก็ได้รับการอวยพรมั่งคั่งร่ำรวย เหมือนได้มีบ่อน้ำที่อุดมสมบูรณ์ แต่บางช่วงก็ตกต่ำย่ำแย่ ในช่วงที่ตกต่ำย่ำแย่นั้น บางครั้งมันเกิดจากการพ่ายแพ้การทดลองและทำบาป แต่หลายๆครั้งนะครับพี่น้อง มันก็ไม่ได้เกิดจากการทำบาปนะครับ อาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติ หรือเกิดจากการได้รับผลกระทบอะไรบางอย่าง แต่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดปัญหาและวิกฤตขึ้นในชีวิต จนทำให้ชีวิตตกต่ำลง ผมก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ แต่ผมพบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังสร้างผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์บางอย่างขึ้นในตัวผมนะครับ ตัวอย่างเช่นในช่วงที่ธุรกิจของผมได้รับผลกระทบจากโควิด ซึ่งลูกค้าน้อย แล้วก็ธุรกิจซบเซาลงไปมากเลย เพราะว่าผมทำธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ได้รับผลกระทบเต็มๆ และก็เป็นช่วงที่ถูกล็อกดาวน์โควิด ก็คล้ายๆบ่อน้ำถูกถมนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผมได้รับพระพรมากมาย แต่ว่ามันเป็นพระพรด้านฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นนะครับ คือผมกลับมีเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าคุยกับพระองค์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วมันก็ทำให้ผมได้มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์มากขึ้น ได้รับการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดใหม่เซตใหม่ ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ จนอุปนิสัยหลายๆอย่างก็ถูกเปลี่ยนใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณกำลังมีชีวิตตกต่ำย่ำแย่ทางกายภาพภายนอก บางทีอาจจะดูเหมือนยากจนขัดสนลงไป เป็นหนี้เป็นสิน หรือดูเหมือนว่าสิ่งที่เคยมีอยู่ก็หายไป ชีวิตที่เคยสุขสบายอาจจะไม่สุขสบายเหมือนเดิม แต่พี่น้องครับคุณอย่าด่วนท้อแท้ท้อถอยนะครับ คืออย่าโฟกัสมองไปที่เฉพาะความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุสิ่งของ หรือความมั่งคั่งมั่งมีทางกายภาพภายนอกเท่านั้น แต่ขอหนุนใจให้คุณโฟกัสมองลึกเข้าไปถึงการเติบโตภายในจิตใจจิตวิญญาณของคุณด้วยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งการกอบกู้ฟื้นฟูจากพระเจ้าไปสู่ความบริบูรณ์นั้น พระองค์ไม่ได้เน้นที่ความบริบูรณ์มั่งคั่งทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ แต่พระองค์ให้ความสำคัญกับด้านจิตวิญญาณภายในมากกว่านะครับ การกอบกู้ฟื้นฟูสู่ความบริบูรณ์ก็มักจะเริ่มต้นจากการฟื้นฟูจิตวิญญาณภายในของคุณก่อนเสมอนะครับ ก็เหมือนตัวอย่างชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงของอิสอัคนี่แหละครับ และในที่สุดเขาก็มาถึงจุดที่จิตวิญญาณเขาเติบโตในความสัมพันธ์สนิทลึกซึ้งที่สุดกับพระเจ้าที่ดินแดนเบเออร์เชบาครับ จนเขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของความมั่งคั่งมั่งมีอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะการได้มีพระเจ้าอยู่ในสมการของชีวิตตลอดเวลา มันก็เปรียบเสมือนได้ทุกสิ่งแล้วล่ะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คนตอบคำถามต่อไปนี้ โดยพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกคือ อะไรคือความมั่งคั่งทางกายภาพของคุณ เช่น ทรัพย์สินเงินทอง หรือตำแหน่ง หรือความสะดวกสบายหรือเปล่า ที่คุณยึดติดและกอดเอาไว้แน่น และคุณให้คุณค่าพวกมันเป็นเหมือนแท่นบูชาที่อยู่เหนือความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าหรือเปล่า คุณจะแสดงออกถึงการไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของความมั่งคั่งร่ำรวย และพร้อมที่จะย้ายออกจากบ่อเลโหโบทไปสู่เบเออร์เชบา ซึ่งเป็นสถานนมัสการของคุณได้อย่างไรในวันนี้ ข้อสอง เมื่อคุณมีชีวิตตกต่ำย่ำแย่ทางกายภาพภายนอก คุณเอาแต่โฟกัสมองไปที่ความพยายามกอบกู้ชีวิตให้กลับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งทางกายภาพซะก่อน เฝ้าร่ำร้องร้องหาอธิษฐานขอให้พระเจ้ากอบกู้คุณกลับมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งทางกายภาพก่อน คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณโฟกัสมองลึกเข้าไปถึงการเติบโตภายในจิตวิญญาณก่อน อะไรก่อนอะไรหลังครับ ข้อสาม ถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดปัญหาหรือความตกต่ำย่ำแย่ในชีวิตคุณ คุณคิดว่านั่นเป็นเพราะพระเจ้ากลั่นแกล้งคุณ พระเจ้าไม่สนใจใยดีคุณ หรือเป็นเพราะพระเจ้ามีพระประสงค์จะสร้างอะไรในตัวคุณหรือเปล่าครับ ข้อสี่ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองความทุกข์ยากลำบากในชีวิตให้กลายเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม ซึ่งพระเจ้าจะใช้เพื่อเสริมสร้างคุณให้เติบโตขึ้นในความเชื่อวางใจพระองค์ได้อย่างลึกซึ้งมั่นคงหรือไม่อย่างไร คุณจะหันมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับอุปสรรคปัญหา เพราะมันคือหนทางที่ทำให้คุณได้สนิทสนมลึกซึ้งกับพระองค์มากขึ้นหรือเปล่าครับ คุณเป็นอย่างไรครับ ข้อห้า การที่อิสอัคสร้างแท่นบูชานมัสการและตั้งเต็นท์ที่เบเออร์เชบา ไม่ได้อยู่ที่เลโหโบสถ์ที่ร่ำรวยตรงนั้น ตรงนี้สะท้อนถึงการที่เขาให้ลำดับความสำคัญของชีวิตว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรครับ พี่น้องที่รักการเฝ้าเดี่ยวและการนมัสการของคุณได้มาถึงจุดที่เห็นคุณค่าในการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด แล้วหรือยัง และเป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณแล้วหรือยังครับ เอาละครับ เมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม ห้า ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พี่น้องที่รักพรุ่งนี้เราก็จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูการกอบกู้ฟื้นฟูสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้าสำหรับบุคคลในพระคัมภีร์ตอนต่อไป ก็คือคุณยาโคบนะครับ ยาโคบเป็นลูกของอิสอัค เรื่องราวก็สนุกและมีความหมายในฝ่ายวิญญาณมาก อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ เพื่อคุณก็จะได้เข้าใจวิธีกอบกู้ฟื้นฟูชีวิตจากพระเจ้า ให้คุณกลับคืนสู่ความบริบูรณ์ได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร และชีวิตคุณก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ